สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ถ้าหากจะพูดถึงการเลี้ยงตู้ทะเล หลายๆคนก็อาจจะนึกภาพถึงการเลี้ยงปลาหรือปะการังเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีคิดถึงกุ้งหรือหอยบ้างเป็นส่วนน้อยใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผมว่ายังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับ ที่มีเสน่ห์ไม่แพ้กันเลย ซึ่งเจ้าสัตว์ที่ว่ามานี้ก็คือปูนั่นเองครับ ผมว่าปูทะเลหลายๆตัวก็มีสีสันและลวดลายที่สวยงามอยู่ แถมบางตัวยังเป็นประโยชน์ในการเก็บกวาดเศษอาหารที่ตกหล่นอยู่ตามพื้นได้ดีอีกด้วย โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ ปูปอมปอมครับ ปูปอมปอมคือชื่อปูจริงๆนะครับ ไม่ใช่ปูปลอมๆ โดยมันจัดอยู่ในจีนัสไลเบีย เป็นครัสเตเชียนที่สามารถแบ่งออกไปได้อีกมากกว่า สิบ สปีชีส์ พบได้มากในแถบอินโดแปซิฟิก ไปจนถึงฮาวาย ในประเทศไทยจะสามารถพบได้มากทั้งฝั่งอ่าวไทยครับ ลักษณะภายนอก พื้นลำตัวจะมีสีน้ำตาลหรือสีเหลือง ขามีลายปล้อง และค่อนข้างโปร่งแสง บนลำตัวจะมีลวดลายสีแดง ชมพู หรือสีน้ำตาล ก้ามของปูมีขนาดเล็ก และก้ามนี้เองจะคอยคีบปะการังเอาไว้ตลอดเวลา จนดูคล้ายกับนักมวยที่ใส่นวม หรือคล้ายกับนักเต้นปอมปอมเชียร์ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อปูนักมวย หรือปูปอมปอมนี่แหละครับ และดอกไม้ทะเลที่มันถือเอาไว้อยู่ตลอดเวลามันจะไปไหนมาไหน ก็จะได้แก่ดอกไม้ทะเลในสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า Triactis producta เป็นดอกไม้ทะเลที่มีขนาดเล็ก หนวดมีสีขาวหรือสีครีม ในธรรมชาติ เจ้านี่มักจะอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง ใต้ก้อนหิน หรือตามพื้นทรายในเขตน้ำตื้น ไปจนถึงที่ที่มีความลึก ยี่สิบ เมตรครับ โดยมันจะไปไหนมาไหนพร้อมกับดอกไม้ทะเลที่มันถืออยู่ตลอดเวลา แม้ว่าเจ้านี่จะใช้ลวดลายในการพรางตัวได้ แต่หากว่ามันจวนตัวจริงๆ มันก็จะมีดอกไม้ทะเลที่มีหนวดพิษ คอยช่วยป้องกันอันตรายได้อีกชั้นหนึ่งครับ และดอกไม้ทะเลเองก็ยังได้รับประโยชน์จากเศษอาหารที่ปูกินเหลืออีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่วินวินกันทั้งสองฝ่ายอีกด้วยล่ะครับ การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมที่จะเลี้ยงเจ้านี่ เนื่องจากว่าเจ้านี่ถือได้ว่ามีขนาดเล็กมาก ลำตัวโตเต็มที่ได้เพียงแค่หนึ่งเซนกว่าๆเท่านั้น เมื่อรวมเข้ากับขาก็จะมีขนาดประมาณหนึ่งนิ้วเท่านั้นครับ มันจึงสามารถอยู่ได้ในตู้ที่มีขนาดเล็กได้ครับ โดยในตู้ก็ควรที่จะต้องปูพื้นด้วยทราย และควรจัดหินให้เป็นซอกเป็นโพรงให้มันได้ใช้หลบซ่อน และรู้สึกปลอดภัยมากๆอีกด้วยครับ ส่วนเรื่องอุปนิสัยใจคอ เจ้านี่ก็จัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่รักสงบครับ แม้ว่ามันจะชอบอยู่ตัวเดียวในอาณาเขตของมันเอง แต่หากมีปูตัวอื่น บุกรุกเข้ามาในอาณาเขต สิ่งที่มันจะทำก็ไม่ใช่การเข้าต่อสู้ห้ำหั่นเอาเป็นเอาตายกันครับ เพียงแต่มันจะยกมือชูดอกไม้ทะเลขึ้น พร้อมกับโบกดุกดิกดุกดิก ประหนึ่งว่าเป็นการเตือนอีกฝ่ายว่า เฮ้ย นี่มันถิ่นข้านะเว้ย เห็นไหมว่าดอกของใครใหญ่กว่า เล็กๆอย่างเองอ่ะ สู้ข้าไม่ได้หรอก ออกไป ก็จะเป็นการประชันความใหญ่กันนั่นเองครับ ฝ่ายที่แพ้ก็จะต้องล่าถอยออกไป เพื่อฝึกฝนและเลี้ยงดูดอกไม้ทะเลให้ใหญ่ และมีอำนาจมากขึ้น เพื่อมาทวงตำแหน่งคืน อันที่จริงก็แค่อยากจะบอกว่ามันแทบไม่มีการกระทบกระทั่งกันจริงจังเลยนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องอาหารการกิน อย่างที่เกริ่นมาในตอนต้นครับว่า เจ้านี่เป็นปูที่สามารถเก็บเศษอาหารกินได้ อาหารหลักๆก็จะมาจากของที่สัตว์ตัวอื่นกินเหลือนั่นแหละครับ แต่สมมุติว่าในตู้มีแต่ปูอย่างเดียว การให้อาหารก็ควรจะเน้นไปที่อาหารที่มีเนื้อสัตว์เป็นหลักครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ทะเลสับ หรืออาหารสำเร็จรูปก็สามารถให้มันได้เช่นกัน ทีนี้มาถึงเรื่องของข้อควรระวังกันบ้างครับ อย่างที่บอกไปครับว่าปะการังที่เจ้านี่มันเอามาติดสอยห้อยตามไปทุกที่ ทุกหนทุกแห่งตลอดเวลาด้วยนั้น มันเป็นปะการังที่มีพิษ ดังนั้นการจะเลี้ยงในตู้ปะการัง อาจต้องระวังว่าเวลาที่ปูมันเดินไปเนี่ย หนวดพิษของปะการังที่มันถืออยู่ อาจจะไปโดนปะการังตัวอื่นๆหรือเปล่า ซึ่งถ้าโดนกันก็อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นครับ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ ผมว่าก็น่าจะมีใครหลายๆคนสงสัยครับว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งปะการังที่มันถืออยู่ดีๆหายไป ตายไป มันจะอยู่ได้ไหม จะกินจะนอนได้ไหม จะลองหาว่าปะการังอยู่ไหนและเป็นอย่างไรหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าแบบนี้ครับ สำหรับเจ้าปูแล้ว ปะการังจะช่วยเพิ่มเติมในส่วนของการป้องกันตัว ซึ่งถ้าหากในระบบปิดที่ไม่มีศัตรูของปูอยู่แล้ว มันก็ยังสามารถอยู่ได้ครับ ไม่เป็นอะไร เพียงแต่ว่าเสน่ห์ของมันก็อาจจะหายไปเท่านั้น แต่ในกรณีที่ปะการังนั้นหายไปข้างหนึ่ง เหลือให้มันถืออีกแค่ข้างเดียว คือมันมีปะการังให้ถือข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไม่มีให้ถือ มันจะทำยังไงได้บ้าง ในตู้เราก็ไม่ได้ปลูกปะการังพันนี้ไว้ด้วยสิ ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลครับ เพราะปูเองจะทำการแบ่งปะการังข้างละเท่าๆกัน และปะการังก็จะโตอยู่บนก้ามปู จนมีขนาดเท่าเดิมนั่นแหละครับ ดังนั้นในตอนที่เลือกซื้อมา หากเพื่อนๆไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาปูที่ถือปะการังครบทั้งสองข้าง ก็สามารถเอาตัวที่ถือปะการังข้างเดียวมาก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเจ้าปูมันจะจัดการต่อของมันเองครับ และเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าจะไม่พูดถึงเลย ก็คงเห็นจะไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเจ้านี่มันถือปะการังอยู่ใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นตู้ที่ใช้เลี้ยงก็ควรจะต้องเป็นตู้ที่มีคุณภาพน้ำเทียบเท่าหรือสามารถเลี้ยงปะการังจริงๆได้ด้วย การที่จะเลี้ยงปูชนิดนี้ในตู้ปลาล้วน อาจต้องคำนึงถึงจุดนี้สักหน่อยครับ ว่าปะการังที่มันถืออาจจะตายเพราะสภาพแวดล้อมในตู้ไปก่อน ก็เป็นไปได้เช่นกันครับ และก่อนที่จะไปถึงข้อมูลสรุป หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าหากว่ามีคอมเมนต์หรือข้อคิดเห็นอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ และสำหรับข้อมูลสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปกับข้อมูลของปูปอมปอม ปูที่จัดได้ว่าสวยและมีเสน่ห์ แถมยังเป็นประโยชน์กับตู้อีกด้วย ทั้งยังเป็นปูที่เลี้ยงง่าย รักสงบ เลี้ยงในตู้นาโนได้ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์ของใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบไม่ชอบ ใครเคยเลี้ยงแล้วเป็นยังไง สามารถแชร์ประสบการณ์ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆท่านอื่นรู้ได้นะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนำคลิปนี้ไปเป็นข้อมูลประกอบในการตัดสินใจ ไปเป็นข้อมูลอ้างอิง ในการที่จะตัดสินใจว่าจะเลี้ยง หรือไม่เลี้ยงเจ้าปูชนิดนี้ได้นะครับ และสำหรับมุกตลกที่ผมแอบสอดแทรกไปบ้าง ถ้าใครรู้สึกไม่ชอบใจ ก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ